โลกร้อนเพราะสงคราม โลกงามเพราะเมตตา ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน เช้ามืดวันนี้เป็นเช้ามืดวันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 ท่านทั้งหลายท่านจำวันที่เอาไปด้วยเผื่อว่า ท่านย้อนกลับมาดูเมื่อเหตุการณ์ผ่านไปแล้ว เรื่องที่อาตมาติดตามก็คือเรื่องกรณีพิพาทที่ชายแดนระหว่างไทยกับเขมร มันหลายครั้งหลายคราวมาแล้ว ปี 2519-20 ก็เกิดกรณี มีการลุกรานชายแดน แล้วก็เวียดกง ก็มาสมทบด้วย ตอนนั้นก็เหตุการณ์รุนแรง อาตมาก็อายุเท่าไหร่ 19-20 ตามพ.ศ.นั่นแหละ เราก็หวั่นไหวเห็นการล้มตายของทั้งสองฝ่ายก็เกิดความสงสาร กรณีพิพาทเหล่านั้นมันก็เกิดเพลง หลายๆเพลงขึ้น มีทั้งสายัณสัญญายอมตายที่ตาพระยา ท่านทั้งหลายก็เปิดฟังเอาบ้างนะ เอาบ้างคนรุ่นใหม่ก็เปิดฟังเอาบ้าง ว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นเป็นอย่างไรนี่ก็ล่วงเลยมานานแล้ว แล้วเกิดเหตุการณ์ เกี่ยวกับกรณีพม่ากับไทย เพราะว่า แม่น้ำสารวินมันไม่ได้กั้นหมดนี่ฮะ มันรบกันได้ลาวกับไทยก็ไม่มากนะฮะ ถ้าฝรั่งเศสที่ยึดครองประเทศลาวประเทศเขมร ไม่ได้รุกรานอะไรมากเพราะมันมีแม่น้ำโขง ซึ่งเป็นแม่น้ำที่กว้างเป็นเขตแดนกั้น นักปกครองที่ล่าเมืองขึ้น ก็มักจะเอาเปรียบประเทศเอเชีย ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์มาเลเซียก็ถูกยึดครองในประเทศอังกฤษ ก็ต้องไปอ่านประวัติศาสตร์กันแต่ว่าประวัติศาสตร์นี่บางทีก็เขียน โดยฝรั่งมันก็เข้าข้างตัวเองเราก็แปลมา แล้วเราก็เชื่อตามนั้น ปัจจุบันนี้ณวันนี้หลายวันที่ผ่านมาเกิดกรณีที่ประเทศเขมร กับไทย แล้วก็มีการเสียชีวิตไปไม่ใช่มีการปะทะกันนิดหน่อย เสียชีวิตไปหนึ่งศพโดยทหารเขมร ถามว่า เราจะรบกันเพื่ออะไร อาตมาไม่เห็นประโยชน์ในการรบกันเลยนะ ไม่เห็นประโยชน์มาตั้งนานแล้วไม่ว่าจะรบกันในบ้านคนในบ้านทะเลาะกันก็ไม่เห็นประโยชน์ เป็นคนที่ไม่ทะเลาะกับใคร ประนีประนอมให้เหตุผลแล้วก็รอเวลา เอาคนในสำนักงานทะเลาะกัน คณะสงฆ์ก็ทะเลาะกันพระสงฆ์ก็ทะเลาะกัน ก็เคลียร์ให้ทำความเข้าใจ แล้วก็ อะไรทะเลาะกันนะไม่ว่ากันบ้านการเมืองทะเลาะกันอาตมาก็ ออกรายการเพื่อความเข้าใจส่วนตอนที่ออกรายการนั้นๆจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจ ก็ให้เขาไปคิดกัน วันหนึ่งทัศนะของอาตมาต้องถูกเสมอ เพราะเราเป็นกลางมีความเป็นธรรม เอาหลักธรรมมาใช้ จึงได้บัญญัติศัพท์ไว้ว่า โลกร้อนเพราะสงคราม โลกงามเพราะเมตตา โลกร้อนเพราะสงครามโลกงามเพราะเมตตา ปัจจุบันนี้ประเทศต่างๆก็ทะเลาะกัน ทะเลาะกันทางทะเลบ้าง ก็ใช้เรือดำน้ำบ้างเรือรบบ้าง แล้วก็มีเครื่องบินขี่เรือรบไปนะ มีขีปนาวุธมีปืนยิงกัน ท่านทั้งหลาย ซึ่งมีอายุ ปัจจุบันนี้ก็คงเห็นเหตุการณ์คิดอะไร การทะเลาะกันไม่ดี อีดงอิหร่านนะทะเลาะกันหมด แล้วคนตายไม่ใช่ผู้นำนานๆทีผู้นำจะตายสักทีนึง แต่ประชาชนเด็กเล็ก ล้มหายตายจากขาดที่อยู่อาศัย พิการ ไม่มีอาหารการกิน นั่นเป็นร้อนเพราะสงคราม ทำไมเราไม่งามด้วยเมตตา อยากจะบอกว่าที่ระหว่างประเทศอิสราเอลนะฮะ กับประเทศใกล้เคียงที่เขารบกันมานานตั้งแต่อาตมาเป็นหนุ่มๆนะฮะ อะไรล่ะ เอาเถอะ นะ เขาก็รบกันมา แล้วก็มาเพราะอะไรเพราะไม่มีเขตฉนวนเรียกฉนวนกาซา ก็มีการรบกันมา ต่อมาก็เป็นฮามาสกับอิสราเอล และมีประเทศที่สมทบด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์ มีรัสเซียกับยูเครน เขตแดนมันใกล้กัน คำว่าฉนวนแปลว่าอะไรฉนวนไม่ใช่ชนวน ฉนวนเป็นตัวกั้น เป็นตัวกั้นไฟฟ้าต้องมีฉนวน แต่ฉนวนมันเป็นตัวจุด เราทำฉนวน ให้เป็นฉนวนมันจะถูกต้องไหม คราวนี้หันมาดูครั้งพุทธกาลนะ ในชมพูทวีป ในเรื่องประวัติของ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็มีกรุงเทวทหะ กับ กรุงกบิลพัส มันมีที่ราบ กับที่ เส้นแม่น้ำ กรุงเทวทหะนั้นเป็นเมืองของพระราชมารดาของพระพุทธเจ้า เมืองกบิลพัสเป็นเมืองของพระราชบิดาพุทธเจ้าก็จะมีแม่น้ำโลหินีกั้นในส่วนหนึ่ง แต่ก็มี เขาเรียกเขตแดนซึ่งเป็นเขตดอน ไอ้ตรงแม่น้ำไม่ต้องพูดถึง เพราะยังไงมันก็ เป็นเขตแดนกั้นอยู่แล้ว แต่ตรงระหว่างที่เป็นที่ราบ กษัตริย์ทั้งสองเมืองซึ่ง อภิเษกสมรสกัน ก็ตั้งเขตแดนไว้เขตหนึ่ง และตั้งชื่อว่าสวนลุมพินี หรือลุมพินีวัน หรือลุมพินีวโนทยาน ตรงนี้เป็นฉนวน ไม่ให้ ประชาชนและกษัตริย์ทั้งสองเมืองทะเลาะกัน อาตมาก็อ่านมาตั้งแต่เป็นบทเป็นเณรเล็กๆอายุ11ก็อ่านหนังสือมา แต่เราก็ตีความไม่ออกพระพุทธเจ้าประสูติที่ ลุมพินี ลุมพินีวัน คือป่าลุมพินี ต่อมาเมื่อเราโตขึ้นกษัตริย์สมัยก่อนฉลาด ไม่ต้องการให้คนทั้งสองเมืองทะเลาะกันเพราะคนอยู่ใกล้ชายแดนกัน ก็เป็น ผัวเมียกันเป็นญาติกันเป็นอะไรกันโยกย้ายไปประเทศนั้นประเทศนี้ มันก็ เขตติดแดนกัน อย่ามาทะเลาะกันเลย ก็เลย จัดที่ ยาวเชียวท่าน เป็นสวนลุมพินีมีทั้ง อะไรฮะป่าไม้ผลไม้ดอกไม้ ให้คนเข้าไปมีความสุขด้วยกัน อย่างไรเสียความสัมพันธ์ของผู้นำประเทศก็เป็นความสัมพันธ์กันอยู่แล้ว ความสัมพันธ์ระหว่างตัวบุคคลระหว่างครอบครัว ซึ่ง เป็นผัวเป็นเมียกันเป็นพ่อเป็นแม่กัน โยกย้ายถิ่นฐานกันมันก็ใกล้ๆนั่นแหละ ถ้าจะถามว่าพม่า กับเขมร มีหรือที่ เขาจะไม่เป็นผัวเป็นเมียกันไม่เป็นญาติกัน แต่เมื่อผู้นำสร้างชนวนขึ้นมา ชนวนที่เป็นที่ว่างไว้ก็กลายเป็นชนวน และคนที่ได้รับทุกข์ยากที่สุดก็คือ ประชาชนทั้งสองประเทศ ติดต่อกันไม่ได้ทำมาค้ากันไม่ได้ทำมาค้าขายกันไม่ได้ ต้องปิดด่านนู้นปิดด่านนี้ มันเป็นความสุขของผู้นำประเทศหรือไง ไม่เห็นใจประชาชนบ้างหรือ ไอ้ดินแดนเนี่ยมันเป็นศักดิ์ศรี แต่มันมี เขตกั้นไงเราอเมริกากับเม็กซิโกก็ทะเลาะกัน ประกาศกร้าวเชียวณพ.ศ.นี้นะฮะ ประกาศกร้าวเชียว ก็ไม่รู้ไง เม็กซิกันหรือเม็กซิโกเนี่ย กับ ที่ติดอเมริกาเนี่ย มันก็เป็นญาติกันพอทะเลาะกันก็ทำมาค้าขายไม่ได้ติดต่อกันไม่ได้ ข้ามไปประเทศไม่ได้ นี่คือ เอาพูดอย่างนี้กันแล้วกันความบ้าระห่ำของผู้นำ แล้วผู้นำเหล่านั้น ก็มีผลประโยชน์ทั้งนั้นแหละ คนไทยเราเนี่ยเอื้อประโยชน์เต็มที่นะ อาตมา ศึกษาประวัติศาสตร์ ของแต่ละประเทศ ศึกษาไม่ได้ลึกซึ้งอะไรแล้วท่าน อย่านึกว่าเป็นคนลึกซึ้งอะไรนะ ดูสถานการณ์แต่ละประเทศพระโท ประเทศที่รกรานมักจะเป็นประเทศที่อดอยากท่านจำคำนี้ไว้นะ ประเทศที่รุกรานมักจะเป็นประเทศที่อดอยาก ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศส มายึดครอง ลาว เขมรอังกฤษมายึดครอง มาเลเซีย ฝรั่งเศสมายึดครองเวียดนาม เวียดนามมันถึงกินกาแฟของเรา กินกาแฟกินขนมปังกินบาเก็ต อะไรนะ แล้วก็99 ปี เมื่อเป็น99 ปีทำยังไง อินโดนีเซียก็ถูกยึดครอง2 ครั้ง ท่านดู99บวก99เป็นเท่าไหร่ เพราะมันอุดมสมบูรณ์เนี่ย มันมีเกาะแก่งแหล่งน้ำมันมีพืชพันธุ์ธัญญาหารมีปลา ก็ถูกยึดครองกันหมด เราดูรอบๆนี้ก็แล้วกันอินเดียก็ถูกยึดครองโดยอังกฤษ พอ99ปีก็คืนก็เหลือแต่กระดูกเสีย เหลือแต่ซาก ทรัพยากรธรรมชาติก็ถูก กอบโกยไปที่ประเทศอังกฤษ ก็ไปสร้างปราสาทราชวังกัน ใหญ่โตมโหฬาร อิตาลีอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมด ขนหินขนอะไรกันไปนะขนเพชรขนพลอยมาขุดทองกันไปแต่จุดประสงค์จริงๆก็คือว่า เขาไม่มีกิน เขาจะเอาทองคำ กับเพชรพลอยมาเป็นมูลค่าทางการต่อรอง ต่อมาก็เป็นธนบัตร หามาดูไทยกับเขมรของเรา ไทยกับมาเลเซีย ลาวไม่ต้องพูดถึงอะ ทำไมจึงมีปัญหา สี่จังหวัดภาคใต้ของประเทศไทยมีปัญหา ชายแดนเขมรมีปัญหาเพราะอะไร ผลประโยชน์ของใคร การต่อรองเป็นของใครและทรัพยากรธรรมชาติ กินตั้งแต่ใต้ดินนะท่านนะน้ำมัน แหล่งปลา เอาสองอย่างกันแล้วกัน น้ำมันกับปลาปลาไม่มีสัญชาตินะ ที่เขา ตั้งเขต กี่ไมล์ทะเลล่ะ ห้ามรุกรานกันเพราะปลาไม่มีสัญชาติ ปลา กุ้งหอยปลาปูเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่เคลื่อนไหว ไม่ต้องมีวีซ่าไม่ต้องมีพาสปอร์ตไม่ต้องมีวีซ่า มันก็แย่งทรัพยากรธรรมชาติกันต่อมาก็น้ำมันบ้างอะไรบ้างก็ ขุดกันไปผู้นำก็ร่ำรวยกันไป ถ้าไปดูบ้านเถอะ นักการเมืองอะไรต่ออะไร กี่ประเทศล่ะ ในแถบเอเชียเนี่ย ผู้นำรวยทั้งนั้นเลยท่าน รวยเพราะอะไรล่ะ และรวยได้จะไปทำอะไร ที่คุยกับท่านผู้ฟังทั้งหลายนี้ เพื่อใจท่านทั้งหลายทราบว่า มันไม่เกิดประโยชน์แล้วก็ทุกข์ยากกันไป การทำมาหากินปัจจุบันนี้ก็ฝืดเคืองอยู่แล้ว ตลาดเขาเรียกหลงจ้งอะ หลงคำว่าหลงจ้งนี่เป็นภาษาอะไรก็ไม่ทราบ มันหลงจ้งเหมือนกับแกงอะ ตักไปไม่มีปลาไม่มีผักเลยมันหลงจ้งอะเขาเรียกหลงจ้ง การทำมาค้าขายฝืดเคืองเศรษฐกิจแย่ ทั้งโลก ยังมาทะเลาะกันอีก ยังจะเอาอาวุธมาสาดใส่กันอีกยังฝังระเบิดบกอีก ปะโถตอนที่เวียดกง เขมรนะฮะรบกับไทยเนี่ยระเบิดบกเท่าไหร่ล่ะ คนไปทำลายธนาตูมแขนขาขาด ฆาตกรในคราบนักการเมือง คนเราเกิดมาฆ่าคนทำไม ก็บอกกับท่านทั้งหลายเพียงเท่านี้ ไม่เอารูปใครขึ้น2519นะอาตมาอยู่วัดสุทัศน์แล้วล่ะ ในบ้านในเมืองก็เกิด อะไรนะ จากปี16 2516ตอนนั้นยังอยู่อยุธยาอยู่ มาอยู่กรุงเทพก็เกิดกรณีขึ้น ในบ้านในเมืองของเรา แล้วต่อมาก็เกิดกรณีของเขมรกับเวียดกงบุกไทย แต่ก่อนนั้นก็จะเป็นกรณีเขาพระวิหารก็จะมีเพลงเขาพระวิหารเยอะ เขาก็เปิดกันวิทยุทหาร ก็เปิดกัน วิทยุทหารนี่ก็แปลกนะ มันจะเป็นทหารอะไรก็แล้วแต่นะ ตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรปัจจุบันนี้เพื่ออะไร เขาตั้งมาเพื่อทำความเข้าใจให้ความรู้กับประชาชน แต่ปัจจุบันนี้เป็นวิทยุพาณิชย์ไปแล้ว แต่ความนิยมของคนก็น้อยลงไป เป็นวิทยุพาณิชย์ อาจจะลงวิทยุประเทศไทยบ้างก็ได้แต่ว่า ไม่รู้นะ วิทยุทหารทำไมไม่เล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ให้คนฟังบ้างเรา นักประวัติศาสตร์ในประเทศไทยนี่เยอะแยะ เก่งๆทางนั้นประวัติศาสตร์ ของประเทศไทยเนี่ย ทำไมไม่เอามาคุยแล้วก็เผยแพร่ไปสิ แต่อย่าไปยุยงนะ แต่เนี่ยอาตมาเปิดไปเปิดไปนะไม่มีอะไรเลย สมัยก่อนถ้าเกิดกรณีหนึ่งเขาจะมีเพลงดัง เพื่อจะทำความเข้าใจกับประชาชน แต่ปัจจุบันนี้ไม่มีการจัด เอาเวลาไปขายเพื่อการบันเทิงหมด แต่ข้อกฎหมายมันจำกัดอยู่เป็นวิทยุทหาร บกเรืออากาศ ดีนะพระยังไปซื้อรายการได้นะสมัยก่อนสมัยนี้ก็ซื้อได้ แต่ว่า ความนิยมมันด้อยลงไปทำไมไม่ทำความเข้าใจเอาเข้าใจอย่างแท้จริงนะอย่าไปโจมตีบีทาใคร สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าอนุปวาโทจะไปว่าร้ายใคร อนุปคาโตจะไปทำร้าย ชีวิตของใคร ให้เป็นหลักการของ พุทธศาสนา นี่ตรัสในวันมาฆบูชา ถ้าเราเชื่อพระพุทธเจ้า เราก็ต้องปฏิบัติตามนั้น ในระยะเวลาเสียเขาพระวิหาร เราเรื่อยๆมาจนกระทั่ง มีการรบกันที่ตาพระยาก็มีเพลงหลายเพลงดัง แต่ที่อาตมาจะขออนุญาตนะขออนุญาต ไม่มีลิขสิทธิ์ นะแต่เป็นการเชิดชูและ เล่าถึงประวัติศาสตร์ มีเพลงเพลงหนึ่ง ซึ่งนักร้องเดิมคือชัยชนะปุณณโชติ ร้องเอาไว้ แต่งโดย ครูพยงมุกดาซึ่งท่านก็ถึงแก่กรรมไปแล้วตอนนี้ พยงมุกดาแต่งเพลงสี่เหล่าทัพเนี่ย เวลาภาพยนตร์จะฉายเนี่ย แต่งเก่งมาก แต่มีเพลงเพลงหนึ่งก็คือ ของเขาไม่เอาของเราไม่ให้ ท่านทั้งหลายจำเพลงนี้ไว้ ของเขาไม่เอาของเราไม่ให้ ต่อมาก็สุริยาฟ้าปทุมนักร้องเสียงหวานเชียว ก็มาร้องเพลงของเขาไม่เอาของเราไม่ให้ เพื่อจะคลี่ประวัติศาสตร์ ตั้งแต่อยุธยา จนถึงปัจจุบันณขณะนั้นและ มีผลณขณะนี้ เพราะฉะนั้น ต้องขออนุญาต นำเพลงของเขาไม่เอาของเราไม่ให้ มาให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังได้ฟังกัน และ สิ่งที่อาตมาพูดนี้ เพื่อจะให้ท่านทั้งหลาย มีความ รู้ความรักประเทศของเรา อยากขายประเทศของเราให้กับใคร ไม่ว่าเป็นทรัพยากรธรรมชาติ ถ้าอยู่บนดินเราขายได้ท่าน พืชพันธุ์ผลไม้เราขายได้ แต่การสร้างหมงสร้างทำหมงทำเหมืองอะไรต่ออะไรเนี่ยมันหมดแล้วอ่ะลูกหลานไทยต่อไปไม่มีอะไรกินแล้ว สัมปทานน้ำมันนะฮะ กระทรวงคมนาคมก็ดินฟ้าอากาศหมดแล้ว กระทรวง อะไรพลังงานแห่งชาติก็ขายกันหมดแล้ว ชักก็ยังฟุ่มเฟือยแล้วมีการยื้อแย่งกัน มันก็ต้องรบกันละ แต่ว่าประวัติศาสตร์ของไทย ท่านทั้งหลายฟังช้าๆฟังซ้ำๆและขอนิ้วชี้ท่านหน่อย อาตมาขอนิ้วชี้ ทั้งพระสงฆ์ทั้งคน ขอนิ้วชี้หน่อยท่านจิ้มและส่ง ทุกท่านมี มีอะไรฮะมีไลน์เนี่ย มีเฟซ จิ้มส่งไปหน่อย เรียนรู้ประวัติศาสตร์จากเพลงซึ่งไม่เกิน4 นาที และท่านจะรู้ ขอย้ำอีกอย่างหนึ่ง อีกทีหนึ่งว่า ของเขาไม่เอาของเราไม่ให้แต่งโดยพยงมุกดา ร้องโดยชัยชนะปุณโชติครั้งแรกแต่ที่อาตมาจะนำเสนอนี้ ร้องโดยสุริยาฟ้าปทุมต้องขออนุญาต เพลงนี้เพื่อให้เกิดความรัก รู้ประเทศไทย รู้รัก สามัคคี รู้รักสามัคคี ให้กับประเทศของเรา และ จะไม่เป็นการลุกรานแต่โบราณเขาพูดไว้คำหนึ่งนะ นักการเมืองนักบริหารประเทศชาติจำไว้ ว่าเรามีดีของเรา อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ อย่าเอาความดีของเรานั้น ไปต่อรองกับเขา ถ้าเราปิดประเทศของเรา ปิดด่านของเราอาจจะเดือดร้อนระยะแรกต้องทนเอาหน่อย แต่เป็นการดัดนิสัยในระยะยาว เท่านั้นแหละ ประเทศใกล้ๆเนี่ยเอาอะไรกิน ประเทศไทยของเรานะฮะ แค่มะม่วงยังเททิ้งถนนมังคุดมะม่วง ลำยงลำไยนะฮะ แล้วอะไรอ่ะ ประเทศนั้นจะอุดมสมบูรณ์เท่าประเทศไทยละในเขตเอเชียนะไม่มีท่านไม่มี เพียงแต่ว่า ผู้บริหารประเทศชาติทุกยุคทุกสมัยนั้นคิดกันหรือเปล่า เรามีดี ในความมีดีนั้นบางทีต้องอ่อนบางทีต้องแข็ง เคยท่องอาขยาน ว่า ถึงคราวอ่อนอ่อนเป็นดังเส้นไหม จะได้ผูกพยักไว้โยงเคี่ยน ถึงคราวแข็งแข็งเป็นเช่นวิเชียร จะได้เจียนตัดกระจกเจรไน ถึงคราวอ่อนเรา มีความ ประนอมก็ผูกเสือได้ ผูกพยักไว้เคี่ยนได้ ถึงคราวแข็งแข็งเป็นเช่นวิเชียรแข็งให้มันเป็นเพชร จะได้เจียนตัดกระจกเจรไนกระจกที่เจรไนแล้ว เจอเพชรไปนะตัดแกลกเนี่ยกระเตาะป๊อกกระจก ออกมาเลย ทำให้เป็นแบบนั้น มาเถิดท่านทั้งหลาย มาฟังเพลงของเขาไม่เอา ของเราไม่ให้พร้อมกันแล้วจะขึ้นแผนที่ประเทศไทยโดยพระครูประหลัดโสธนดิโรคุณ จะขึ้นแผนที่ประเทศไทยว่าไม่มีภาพบุคคลมาเกี่ยวข้องนะ ไม่มีภาพ ขึ้นแผนที่ประเทศไทยไว้ แล้วท่านทั้งหลายก็ฟังกันไว้ เชิญท่านรับฟัง เพลงของเขาไม่เอาของเราไม่ให้
ประวัติศาสตร์ชาติไทยนั้นใครจะคิด แผ่นดินขวานทองเล่มนิดกลืนชีวิตคนไว้เท่าไร ทั้งเนื้อทั้งเลือดหลั่งรินแผ่นดินสูญไป บรรพบุรุษโถมพลีชีพไว้ของน้ำไทยให้ยืนยงอยู่ แม้นใคร อยากเห็น อดีตการ อยุธยา ยังเป็นพยาน เลือดไทยกล้าหาญโลกรู้ อีกบางระจัน สู้กันแค่ตายทุกผู้ หากไม่ดีไม่มีชาติอยู่ ให้โลกรู้ชื่อนามชาติไทย แผ่นดินของเรา ก่อนเก่านั้นเคยใหญ่หลวง ถูกแย่งยื้อไปเส้นสวงเราแหนห่วงป้องกันมิได้ ถอยลงร่อนเร เกือบตกทะเลสูญไป มาเหลือเพียงแหลมทองป้องไว้ เราคนไทยได้รวมเชื้อเผ่า ครั้นพอรศ112เสียมราชและพระตะบอง ถูกปองแย่งไปให้เขา เพื่อไทยทั้งชาติด้วยอำนาจสารฟืนเศร้า สี่จังหวัดเนื้อเลือดของเราเชือดให้เขาเพื่อความต้องการ ปัจจุบันนี้ หากมีพ้องมวลอมิตรกล้ำเกินของเราสักนิดพลีชีวิตแรกมันทุกด้าน ทุกคนยอมตายถ้าใครกล้ามารุกรานพื้นดินไทยแม้นใครต้องการยอมวายปราณหากใครคิดปล้น แล้วยัง สี่จังหวัดนั้นว่าไงของของเราหรือของของใคร เพื่อนไทยลองคิดลองค้น ของเขาไม่เอา ของเราไม่ให้หายหล่น แผ่นดินไทยของไทยทุกคน จะไม่ยอมให้จน นิ้วเดียว